เรา
ว่าไงคะ โอ้โห
มีอะไรมันจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
อุ้ยมีของขวัญให้ด้วย
ใช
ของข่วัญอะไรขึ้นมาใหม่เหรอเนี่ยทำไมชิ้นเล็กจังอะ
ฮะ
ฮะอยู่ในกระเป๋าแล้วตังค์ไง
นี่
โอ้ย
อ่ะให้ให้ให้เปิดเองดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห
มีใบ cer ด้วยนะมีใบ
โคตรใหญ่อะ
cer ด้วยนะ
นี่นะคะ จากไหนคะเนี่ย จากไหนคะ
จากร้านพลอยชมพูนุชค่ะ
โอ้ยพลอยชมพูนุชส่ง ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ที่เลิศมากเลิศในปัตตภีนี้เลยค่ะ ไมโครเอ้ยอะไรนะพวกมงพวกหม้ออ่ะเขาเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเลิศอ่ะ โอ้โหสวย อันนั้นอ่ะใบเอาออกไปก่อน <laughs> แหมนี่โชว์ใบ ฉันจะโชว์แหวนนี่เขาโชว์ใบ
ไม่ต้องโทรโทรไปก่อน เพิ่งถ่ายเอกสารมา
นี่
ไม่ได้ถ่ายมึงดู
สว ยบ้าโคตรใหญ่อ่ะทุกคน โอ้โหเลิศขอบคุณนะคะ เจชมพูนุชสองสี่
อ่า